เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปสอนการปลดล็อก item ภายในเกมของ Resident Evil สาม Remake นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปปลดล็อก item เนี่ย เราต้องเล่นจบอย่างน้อยหนึ่งรอบก่อน ถึงจะมีบทถึงจะมีโหมดโบนัสแบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยเขาไปดูในส่วนของ Record นะครับ เขาก็จะอธิบายว่า Challenge เนี่ย challenge เขาก็จะบอกว่าทำอะไรถึงจะปลดล็อกได้แต้ม แล้วแต้มที่เราได้เนี่ย ก็จะเอาแต้มนั้นนะไปซื้อ item นะครับใน shop shop นี้ถ้าเราจะใช้งาน shop ก็ต้องเล่นจบหนึ่งรอบอย่างที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับผม มันก็จะบอกว่าแต่ละ item แต่ละชิ้นเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็น costume นะครับของตัวละครนะครับ เป็นชุดนะครับ ส่วนเหรียญพวกนี้ก็จะเพิ่มความสามารถอย่างเหรียญนี้เพิ่มอ่า regenerate heal นะครับหมายถึงว่าเราอยู่เฉยๆแล้วเลือดเราจะฟื้นตัวเราฟื้นเลือดได้เองโดยที่เราไม่ต้องกินยานะครับ ส่วน defense coin อันนี้เหรียญนี้เวลาเราพกติดตัวเนี่ยจะเพิ่มค่า defense ค่าป้องกันทำให้เราถึกขึ้นกว่าเดิมนะครับ ส่วน assault coin เป็นเหรียญที่ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็น crafting companion คือเวลาเรา craft กระสุนจะได้กระสุนมากขึ้น อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ อันนี้เป็นคู่มือการต่อสู้ของหน่วย Star Combat Manual นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจมันจะเพิ่มในการแบบ bullet time หรือว่า slow นานขึ้นประมาณนี้นะฮะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย ส่วน lockpick เริ่มมาจะมี lockpick ในในช่องเก็บของ หรือว่าในหีบของเราเลยนะครับ bolt cutter เริ่มมาก็จะมี bolt cutter ในหีบ หรือว่าช่องเก็บของของเรานะครับ hip pouch อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ เริ่มมาจะมีกระเป๋าติดตัวเพิ่มให้เลยนะครับผม ส่วนในนี้ Hot Docker เป็นดาบเวลาฟันแล้วจะมีประกายไฟติดติดศัตรูเราด้วยนะครับผม ส่วน Samurai Edge เป็นปืนนะครับ ส่วนไรเดนไรเดนนี้เป็นปืนสายฟ้านะครับ แต่ต้องยิงหัวนัดเดียวตายนะครับผม แล้วปืนไรเดนเอทเป็นปืนกระสุน Infinity ด้วยนะครับ ส่วน Samurai Edge ผมยังไม่รู้มันยังไม่แน่ใจว่าเป็นกระสุน Infinity หรือเปล่านะกระสุน Infinity ก็คือกระสุนไม่จำกัดนั่นเองนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ลองปลดล็อกดูก็ยังไม่รู้นะครับผม ส่วน handgun handgun ammo อันนี้ก็จะเป็นกระสุนแบบปืนพกอมตะนะครับผม แล้วก็ Assault Rifle แล้วก็ Rocket Launcher แต่จริงๆ ถ้าเล่นครั้งแรกเนี่ย มันจะได้แต้มประมาณ แปดพัน แนะนำให้ซื้อ handgun หรือไม่ก็เหรียญ coin regen เลือดมานะครับสองอย่างนะครับ ถ้าให้เลือกซื้อชิ้นแรก ผมแนะนำสองชิ้นนี้นะครับผม เพราะว่ามันเป็น item ที่เราไม่ต้องเปลืองนะครับ ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรเวลาเราเล่นในเกมเยอะนะครับผม เอาละส่วนวิธีปลดล็อกเนี่ย เกมนี้การปลดล็อก item เนี่ยหรือว่าปลดล็อก challenge เนี่ยมันจะเป็นแบบ real time นะครับ เดี๋ยวผมแปลไอ้ในหมวดส่วนของ record ให้ฟังก่อนนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็น อ่าถ้าเราเล่นจบรอบแรกเนี่ยไอ้พวก challenge มันจะถูกปลดไปประมาณเกือบครึ่งเกือบจะครึ่งหนึ่งครับแล้วก็จะมีพวก challenge แบบพวก อ่า defeat enemy ฆ่าศัตรูด้วยปืน shotgun ฆ่าศัตรูด้วยปืนพกอะไรประมาณนี้มันก็จะมีบอกแล้วก็ฆ่าศัตรูด้วยปืนอ่า magnum ปืน grenade launcher เนี่ยเราก็ดูตามจำนวนของมันว่าไอ้ตรง progress ตรงขวามือเนี่ยมันให้ฆ่าทั้งหมดกี่ตัว นะครับแล้วก็ให้ใช้ปืน magnum ยิง ยี่สิบ ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีแบบ challenge แบบว่าใช้ assault rifle ฆ่านะครับตามจำนวนแล้วมันแล้วมันก็จะปลดล็อกแต้มตรงขวามือให้เรา นะครับเห็นแต้มไหมครับ point earned นะครับมันจะอย่างอ่า challenge นี้บอกว่าให้เราใช้ assault rifle ฆ่า สี่ร้อย ตัวจะได้ แปดพันสี่ร้อย แต้ม นะครับ อ่าซึ่ง mission หรือว่า challenge ก็จะมีอยู่ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมส่วนเวลาเราเข้าไปในโหมด เวลาตอนเราเล่นเนี่ยนะครับให้เราเล่นแล้ว save ตามจุดต่างๆนะครับผมจะทำ save ระดับง่ายเอาไว้ปั๊ม ปั๊มอ่าเขาเรียกว่าปั๊ม challenge โดยเฉพาะ นะครับเดี๋ยวผมจะ save แต่ละจุดว่าจุดนี้จะเอาไว้ปั๊มปืนอะไรจุดนี้เอาไว้ปั๊มปืนอะไรนะครับ อย่างผมตั้งไว้เป็นจุดนี้อ่า อย่างถ้าครั้งแรกเลยเราเราอาจจะยังไม่มีปืน สำหรับปั๊มของ Assault Rifle นะครับให้เล่นโหมดง่ายสุดเริ่มมามันจะมี Assault Rifle ให้ปั๊ม นะครับแล้วก็ออกไปปั๊มตามจุดต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวได้นะครับในการปั๊ม เนี่ยครับเราก็ยิง ยิงอย่างนี้แล้วก็ออกนะครับออกไปแล้วมันก็จะ save ให้ นะครับ save จำนวนตามที่เรายิงในใน challenge เลย นะครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งให้ดูจุดหนึ่งจุดนี้เป็นจุดฟาร์มที่ดีเหมือนกันนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เอาไว้ฟาร์มสำหรับปืนลูกซองกับปืน grenade นะครับเพราะบางจุดเนี่ยจุดเมื่อกี้เนี่ยกว่าเราจะได้ปืน grenade กับปืนลูกซองมาเนี่ย ก็ เนื้อเรื่องหรือว่าจุด location เราจะค่อนข้างจะมาไกลแล้วนะครับ คือหลายๆคนบอกว่าอ๋อไปฟาร์มโรงพยาบาลสิโรงพยาบาลผีเยอะแต่ต้องแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าอันนั้นเป็นในเรื่องของคาร์ลอสแล้วคาร์ลอสสามารถฟาร์มได้แค่ปืนพกกับปืน อ่า Assault Rifle สองปืนแต่ถ้าจะฟาร์มลูกซองกับปืน grenade นับแนะนำให้มาตรงท่อระบายน้ำก่อนที่จะถึง อ่าหอนาฬิกานะครับเวลาเล่นก็ให้ฟาร์มยิงไปตรงกลางแบบนี้นะครับผม แล้วก็วิ่งผ่านไป นะครับเดี๋ยวมันจะระเบิด auto เอง เนี่ยครับ รอบหนึ่งก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ตัวนะครับผม นี่ครับแล้วก็ออกแล้วก็เข้าใหม่ นะครับแล้วก็วนไปฉากนี้ใหม่แล้วก็โหลด save กลับมาใหม่แต่ challenge มันก็จะนับไปเรื่อยๆนับไปเรื่อยๆประมาณนั้นพอเข้าใจใช่ไหมครับ ทำจนกว่า challenge มันจะครบประมาณนั้นนะครับ แต่แนะนำว่าเวลาทำให้มี เอส เอส ดี หรือว่าลงเกมใน เอส เอส ดี หรือว่า เอ็ม ทู มันจะโหลดเร็วนะครับ เหมือนของผมมันจะผม ของผมมันจะโหลดเร็วนิดนึงนะครับ แต่ถ้าบางทีเราเข้า continue มันไม่ได้ตั้ง checkpoint ให้ก็กด save ซ้ำอีกทีนึง มันจะตั้งเป็น auto checkpoint หลักให้เรานะครับ พอเข้าใจนะครับผม เนี่ยครับ แล้วก็โหลดเข้ามาอย่างเราจะปั๊มลูกซองเราก็เปลี่ยนเป็นปืนลูกซองนี่ นี่ครับ เราก็ปั๊มเอ่อเราก็ฟาร์มแบบนี้เลย ฟาร์มไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ คือที่ผมเอา challenge นี้มาให้ดูเพราะว่า challenge การปั๊มผีเนี่ยมันได้แต้มเยอะมาก แล้วมันจะสามารถมีแต้มเยอะพอที่จะไปปลดล็อก Rocket Launcher แบบ Infinity ได้ นะครับ เพราะเกมนี้ Rocket Launcher เป็นปืนที่แรงที่สุด นะครับ ก็ฝากด้วยไว้นะ <coughs> ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับ challenge อื่นเพื่อนๆก็ต้องเข้าไปดูเงื่อนไขว่ามันให้ทำอะไรบ้าง นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้า วันนี้สวัสดีทุกคนครับ ไปละ ขอให้โชคดีกับการปลดล็อก item ภายในเกมนะครับผม